เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เกี่ยวเขาออกแล้วหอมต้นเขาขนาดครับมึงดูต้นเขาต้นสอง ต่อที่สองเขาขึ้นแล้วครับนี่ ขึ้นแล้วก็มาพ่นยาครับ พ่นยาแล้วก็เขาจะเอาน้ำขังน้ำครับมันงามขึ้นมากน้อยแล้วเขาจะขังน้ำครับจะเอาต่อซองครับนี่ เฮ็ดหน้าเทีเดียวครับไปซองต่อครับ พอได้ลงทุนยังครับ ลงทุนจะซื้อปุ๋ยนั่นแหละน้ำเขามัน สะดวกสบายแล้ว ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า นกหลายหลายหมานสมุมือนี่หายิงปลากับพ่อใหญ่ลี่สองคนมือนี่ เราก็จะไปยามรอบเราซั่นเราว่า ยามรอบเรามาใส่รอบอยู่เพีย จะสิได้บ่ได้ บ่แม่นนาปลาเขารอบซ้ำ เอามาใส่รอบ ไปครับพี่น้อง ไปตัดต่อไปมองยิงปลาเลยครับได้ปลาคุณแล้วครับ videoshow ที่ยาวครับ ไปกันเลย ไปดิ ไปดิ มีบ่ ปลายัง หลายบ่ ปลาลีเรายามรอบ ได้อยู่สันมันอยู่สัน ปลามันหกมันมีอยู่ปลาตัวนึงยืนตัวใหญ่ๆยืน ข้างหน้านี่แหละไว้ไปเบิ่ง ที่เฮามาสุดนั่น โอ้เจ้าบ่ได้มาข่อยปลาบุญแล้วก็ พอไส้มาน่ะ ตัวบาง 3-4 โลนั่นแหละ บ่แม่นปลาคอมันเป็นปลาในหรือปลากินนี่แหละ มันยิงบ่ได้มันอยู่คนละฝากฟัง เลยขี่รถไปเบิ่งเตรียมอยู่แถวนี้ ปลาลี่กำลังยามรอบอยู่ มาจากตัวปะ หลายวะ ปลานิ่นน้อยหลายครับ บ้านเฮาก็ยิ่งซ้ำนี่ล่ะปลานิ่นน้อย3 นิ้ว 4 นิ้ว คล้องนี่ครับนี่ ที่ข้างหน้าผมนะครับมันมีป่าตัวใหญ่ เดี๋ยวผมสิขี่จักรยานในเบิ่งครับ ไปรอเบิ่งสัก หน่อยก็จะกลับแล้วครับมันฮ้อน ถ้าเขามารอคล้องเนี่ยว่า เอาไป เต็มหมดแล้วเนาะ โอ้ ได้ปลาคอไง โอ้ได้ปลาคอได้ปลาคอ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ปลายังเขารอบอยู่เนาะปลาเนาะ อย่ามันโดดออกเด้อ แน่นอนแน่นอน ปลาลีได้ปลาคอไงครับ ไก่ ไม่เห็นว่ะปะ ไก่วะ ถ่ายรูปให้มันเห็นไม่เห็นมั้ง ปลานิ่นพ่อหาตัวปะ ฮะ8 ตัวอ๋อละปลานิ่น8 ตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้มันหลุดตัวหนึ่ง ได้ปลาคอตัวหนึ่งปลาคอ ฟัง 7-8 ขีดนะครับ8 ขีดได้ยังมั้งปลาคอตัวนึง สมมาไก่หรอก พอได้เผาพอได้เผา ปลาตัวน้อยครับ ถ้ามันแห่บ้านก็สิไข่อยู่นี่ปลาเนี่ยแต่ยิ่งมันตัวน้อยครับบด3 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว ย่านลูกดอกปักราคาแต่เสียดายลูกดอกลูกละ35 บาทลูกดอกก็ได้ ขี่แก้มไปเบิ่งปาน ใหญ่ยักเบิดได้ด้ ทั้งนี้ละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วครับมาแล้ว สุดยอดแล้วครับ4 นิ้วครับตัวนี้ครับ ตากพอดีตาก ทำไมพอดีตาก น้ำลึกน้ำลึก มันลอยพุ่นลำกิน ปลาตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ก็เริ่มมาเรื่อยเลย
โอ้บ่ฮอด
โดนบ่โดน โดนครับโดนบัดนี้ครับโดน ตายเลยครับ หัวเลยครับหัวเลยครับ คือตายเลย หัวเลย มาถุงมาใส่
จับเอาเลย
เอามาจอด ผมพี่รถ นี่ก็ จับแหนนะฮะ สองแล้วครับสองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว โดนครับโดน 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 โดนครับโดนเห็นมอพี่น้องเห็นมอ โดนครับโดน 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 โอ้ยงามตัวสำนี่ งามงาม จ้ะเขาจะปวดออก สามแต้มแล้วครับสามแต้มแล้วครับ มึงกันยาวๆเลยครับ พ่อมังปลาอยู่แล้วพ่อมังปลาอยู่แล้ว อุ้ยมาหลายตัวขนาด มาหลายตัวมาหลายตัวมาหลายตัวครับ ตอนนี้ ปลาลี่เก็บบักเขีย พ่อบักเขียอยู่ข้างทางครับ เขาท่านได้กินนะครับมา ตั้ง6 โมงหมดครับเดี๋ยวนี้8 โมง 1 นาทีแล้ว ได้ปลา รอบปลาเล่ก็10 กว่าตัวอยู่ ซึ่งยิงได้ก็10 กว่าตัวอยู่หรอก น้อยๆเหมือนปลาเก็บหมด มันมีน้ำบ่บานเขาใส่ตะการ อาทิตย์หนึ่งมาทีหนึ่งเก็บมันหมด ของรักก็จะไปหย่อน เอาเท่เดียวรถอาทิตย์หนึ่งมันคุ้มรถ หลายเดือน ป่า ฮ้อนครับ โอ้ยถ่ายเอารูปเจ้าก็บ่เห็นดอกปลามันมืด ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนมีแต่จะกลับแล้วครับ ปลาก็พอแล้วละ ได้หน่อไม้ทั้งได้ปลาทั้งได้หมัก เขือครับ หลายอย่างหลายแนวมือนี่ ปลาลี่เราไปพอยังเราเอาอย่างเดียว ไปครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องจักสิได้เฮ็ดหยังก็รอส้มตอนต่อไปครับพี่น้อง